สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมน้าพัฒน์นะครับ จากเพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่ง ครับ วันนี้จะมารีวิวเบื้องต้นนะครับ รอกหยดน้ำ Shimano Curado DC นะครับ หนึ่งห้าหนึ่ง เอช จี นะครับ ตัวนี้เป็นรอบซ้ายนะครับ เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับ เอาใจ นานานักตกปลา สายหวีดนะครับ รายละเอียดของรอกก็ รอบอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ นะครับ เบรก ห้า กิโลนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ลูกปืน หกบวกหนึ่ง นะครับ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ Curado DC เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในก็ เปิดมาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราดู ภายในก็จะมี ไดอะแกรมนะครับ เอกสารต่างๆ นี่ครับ ไดอะแกรม ชิ้นส่วนต่างๆ นะครับ แล้วก็จะมีอะไร รายละเอียดต่างๆนะ เป็นภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อย สันทัดเท่าไหร่นะครับ คู่มือนะครับ ก็จะมีประกันนะครับ ใบประกันจากบริษัทม็อกโคลี่จำกัดนะครับ นี่ครับจะมีประกันแล้วก็จะมี น้ำมัน ให้หนึ่งขวด นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู รอกนะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ รอบ เจ็ดจุดสี่ นี่นะครับ Curado DC ครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตา สำหรับน้าๆท่านไหนที่สนใจอยู่นะครับ เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับ นอบ นอบยางนะครับตัวนี้ แขนก็สวยครับ สตาร์แดกก็ รูปทรงแบบนี้นะครับ ถนัดมือนะครับ สวยงาม แต่ว่าติตรงที่มัน มันเล็กไปนิดนึง ต้องใหญ่ๆอีกนิดนึงนะครับ สำหรับสายเดินหนอนนะครับ ตัวนี้เล็ก แต่ก็ ก็โอเคนะครับ ความชอบส่วนบุคคลนะครับ บางคนก็ชอบสตาร์แดกใหญ่ หาซื้อแต่งเอานะครับ คนก็ชอบ บางคนไม่ได้สาย เหยื่อใต้น้ำสายเดินหนอนก็ ไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่ครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เป็นระบบ ดี ซี นะครับ ลื่นๆนะครับตัวนี้ ใช้งานดีนะครับ ตีไกล นี่นะครับ รอบตัว นี่ ดำคลิปทองนะครับ สวยๆเลยครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้ Made in Malaysia หนึ่งห้าหนึ่ง เอช จี นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะครับ ด้านในเรา ก็เราหมุนมาตรงนี้ใช่ไหมครับ หมุนมาถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ หมุนมาให้สุดอะครับ เลยสี่ไปครับ เนี่ยพอสุดแล้ว มันจะมีเขียนว่า Opel แล้วก็บิดลง นี่ครับ บิดออก นี่นะครับ ก็จะเป็นระบบ ดี ซี นะครับ เนี่ย มีลูกปืนอยู่ด้านในหนึ่งลูก ตัวนี้ทางบริษัทก็จะซีลยางมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าไปแกะนะครับ ถ้าไม่ชำนาญการ ก็จะซีลยางกันน้ำมาให้เรียบร้อย กันน้ำเข้าระบบนะครับ ระบบ ดี ซี ด้านในนี้ นี่สปูลนะครับ สปูลก็จะประมาณนี้ นะครับ น้ำหนักก็มีน้ำหนักนิดนึงนะครับตัวนี้ นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่ก็ระบบ ดี ซี ดี ซี ก็จะเข้าตรงนี้ เดี๋ยวจะประมาณนี้นะครับ ก็ ใส่กลับที่เดิมนะครับ นี่ เวลาใส่ก็ใส่ประมาณนี้ปึ๊บ แล้วก็หมุนขึ้นนะครับ ปึ๊บ พอล็อกแล้วเราก็กลับ ปรับปรับตรงหน่วงจะปรับยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้มือกดนิดนึง นี่ครับ เราออกแรงนิดนึง แล้วก็จุดที่เริ่มต้นที่เราต้องการนะครับปรับเอา วันนี้เริ่มต้นอยู่ที่เบอร์หนึ่ง ตัวหนังสือไม่ค่อยจะเห็นนะครับ เบอร์หนึ่ง สำหรับ ลื่นๆเลยครับ Shimano Curado ดี ซี นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับรีวิวเบื้องต้น แข็งแรงทนทานครับตัวนี้ ตัวนี้ผมใช้งานมา เป็นปีแล้วนะครับ ยังไม่เกิดปัญหาอะไรปัจจุบันก็ นอนกล่องนะครับ ก็เลยมารีวิวให้น้าๆนักตกปลา ที่สนใจอยู่ ได้ดูนะครับ ตอนนี้ราคารอกตัวนี้ก็อยู่ที่เป็นบางร้านนะครับอยู่ที่ ห้าพัน ปลายปลาย ถึง หกพัน ต้นๆนะครับ ราคานะครับ แต่ถ้าเป็นของมือสองก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาท สี่พัน ขึ้นนะครับ อยู่ที่ความสวยงามและก็ สภาพนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ Shimano Curado ดี ซี ขายดีครับรุ่นนี้ รอบ เจ็ดจุดสี่ นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นการรีวิวเบื้องต้นนะครับสำหรับนานาท่านใดที่กำลังสนใจรอกรุ่นนี้อยู่ นะครับสวยๆเลยนะครับตัวนี้ Shimano Curado ดี ซี ครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ หรือทักมาสอบถามที่เพจณภัทร ฟิชชิ่งได้นะครับ นี่ครับสี สวยๆเลยครับ สวยถึกทนนะครับ Shimano Curado ดี ซี ฝากนานานักตกปลา ช่วยกดติดตาม YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อไปครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจอุปกรณ์ตกปลาพัดฟิชชิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ